สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ พบกับดิฉันน้ำสุกัญญาค่ะ
และดิฉันบ๊วยพิษพิมลค่ะ
ค่ะแน่นอนนะคะว่าเจอเราสองคนเนี่ยก็ต้องมีสาระดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ
อืม ใช่แล้ว
ว่าจะเป็นเรื่องราวของความสวยความงามสุขภาพ
อ่า
และก็เรื่องของดารานั่นเองนะคะที่บอกว่านำมาบอกต่อบอกกล่าวความสวยกันในทุกๆวัน
อืม ใช่ อืมใช
แล้วก็มาพูดใน่เรื่องของความเปลี่ยนแปลง ว่าเอ๊ะดาราคนไหนมีความเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้าง
ใช่
เปลี่ยนไปในทางที่ดีนะที่ในที่นี้ที่จะมาพูดกัน
เพราะว่าเราจะได้แบบ มีแรงบันดาลใจนะคุณผู้ชมทางบ้าน
ที่อยากจะสวยต่อกัน
ใช่อยากจะสวยต่อกันแล้วก็ตั้งใจเนี่ยเตรียมสมุดมาจดแล้ววันนี้ฉันจะจดและวันนี้มีเรื่องอะไรมาฝากฉันบ้าง อืม
นะแต่สำหรับช่วงแรกนี้นะ เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากกันนะ
อืม ใช่
ที่บอกว่าคนที่ชอบสูบบุหรี่เนี่ยต้องฟัง
ต้องฟังให้ดีเลย
ภัยอันตรายจากบุหรี่ทั้งนั้น
ใช่ จริงๆอะคือแบบ
แต่จริงๆบุหรี่อะข้างซองมันก็ไม่น่าสูบอยู่แล้วเห็นปะ
เออแต่คนมันอยากสูบอะนะ มันก็ไม่มองข้างสองว่าเออมันก็ไปซื้อมาสูบจนได้จริงๆแบบ
มัน นำว่ามันน่ากลัวนะเห็นรูปแล้วมัน่น่ากลัวคือมันเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะมันอันตรายจริง
ใช คือทุกคนคือแบบรู้อยู่แก่ใจอะว่าแบบว่าสูบบุหรี่เนี่ยมันไม่ดีนะเออมันอันตรายนะมันไม่ดีคือแบบแก่ไปโรคมะเร็งเอยนู่นนี่นั่นเยอะแยะสารพัด
ๆ ใช่ ถามหาทุกสิ่งอย่างแล้วก็เกี่ยวกับปอดก็เป็นโอ้โห
ใช่แต่ทำไงได้ก็มันอยากสูบอะบางคนอ้างเหตุผลขึ้นมาเพื่อแบบหลอกตัวเองว่าเฮ้ยสูบแล้วมันสบายใจว่ะแก
คลายเครียดว่ะแกอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันทำให้เครี
เออเครียดใช่เออสูบแล้วมันหายเครียด
ยดมากกว่าเดิม
คือตอนนี้อาจจะไม่เครียดไงนะแต่อนาคตข้างหน้าเนี่ยคุณเตรียมตัวได้เลย
ต้องตายแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยคิดในใจไงต้องตายแน่ๆเครียดเครียดอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ เออแต่บางคนก็บอกว่าเออช่างมันเถอะเออมีชีวิตอยู่เพื่อวันนี้
ชีวิต ชีวิตไม่สูบบุหรี่ก็ตายบางคนคิดอย่างงี้
เออใช่ยังไงทุกคนก็ต้องตายอยู่แล้วแต่ว่า
นะ
อยากทรมานไหมล่ะ
อันนี้ทรมานยิ่งกว่านะ
เออ ใช่ถ้าเป็นโรคต่าง
มาดูกันดีกว่าว่าภัยจากบุหรี่นี้จะเป็นยังไงบ้าง
ๆอืม
เขาบอกว่าการสูบบุหรี่เนี่ยจะทำอันตรายต่อสุขภาพอวัยวะทุกส่วนในร่างกายนะคะเป็นสาเหตุให้เกิดโรคต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นอายุสั้นลงหรือ
อื ม
คืออยู่ไม่ยืดเหมือนคนอื่นนะคนอื่นที่ไม่สูบบุหรี่อาจจะยืดกว่า
อืม อืม
นะแต่ว่าเขาบอกว่าการสูบบุหรี่เนี่ยก็ก่อให้เกิดโรคตามมาต่อไปดังนี้อย่างเช่นโรคถุงลมโป่งพอง
โป่งพองอืม
หรือว่าโรคลูคีเมียกระดูกเฉียบพลันนั่นเองนะคะหรือืว่าจะเป็นมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ
อ ม
ลำคอหลอดอาหารไตกล่องเสียงปอดช่องปากหรือว่าช่องท้องนะคะหรือว่าจะเป็นมะเร็งตับ แล้วก็ต้อกระจกโอ้เป็นต้อกระจกด้วยนะ
อือหือ มันเยอะเลยนะ
บุหรี่นะ
เออใช่
ต้อกระจก เพิ่งรู้เหมือนกัน
คือบางคนแค่แบบว่าสูบไปเอออย่างมากก็เป็นมะเร็งอะแต่ว่าก่อนที่จะเป็นมะเร็งสิ
โอ้โหเนี่ยช่องปากช่องท้องหลอดอาหารเป็นหมดเลย
เออ แล้วไม่อยากจะบอกนะคนสูบบุหรี่คือเหงือกก็ดำแล้วปากก็ดำด้วยนะ
ดำ ไม่สวยนะยิ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยก็แบบ
เออ ใช่ดูไม่สดใสด้วยนะ
ไม่ได้นะ
คือบางคนคิดว่าตัวเองเท่สูบแล้วมันจะเปรี้ยวสูบแล้วมันเฮ้ยเฮ้ยนั่นเออใช่แบบ
หล่อว่ะอะไรอย่างงี้เอ้ยสาวติดว่ะ
ใช่สูบแล้วแบบว่าเฮ้ยดูเป็นแบบเฮ้ยผู้หญิง
โคตรแมนน่ะ
เก๋ๆกันๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเนี่ยแบบว่าถ้าเกิดว่าคนที่เขารู้จริงๆเขาจะแบบว่า
โคตรสวยอ่ะ ไม่ไหว
เฮ้ยไม่ไหวว่ะเออสูบทำไมอะไรอย่างนี้
ใช่นะคะแล้วนอกจากนี้นะนอกจากต้อกระจกแล้วนะยังมีการเป็นสามารถเป็นการอุดตันของเส้นเลือดที่จะไปเลี้ยงหัวใจได้อีกด้วย
อืม โอ้โห
แล้วก็โรคต่างๆที่เกี่ยวกับหัวใจแล้วก็เลือด
ใช
แล้วยังมีอีกนะเขาบอกว่าเยื่อหุ้มฟันอักเสบโรคปอดบวมเรื้อรังทำให้ไม่สามารถมีบุตรได้หรือว่าแท้งบุตรโอ้โห
่ โอ้โห อืม
มันเยอะจริงๆมันเยอะมาก
คือใช่สำหรับสาวๆคนไหนที่แบบว่า เตรียมที่จะมีลูกแต่ว่าตัวเองก็ยังแบบสูบบุหรี่อยู่
สูบบุหรี่อยู่
อันนี้ต้องระวังเลยนะคะ
ใช่แล้วนะแต่เขาบอกว่าการสูบบุหรี่เนี่ยก็จะเข้าไปทำลายระบบภูมิคุ้มกันและทำให้ยากต่อการต่อสู้กับโรคแทรกซ้อนต่างๆนะ
อื ม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโรคที่ติดเชื้อปอดด้วยแล้วก็การสูบบุหรี่เนี่ยหรือว่าสูบกัญชามันก็ไม่ต่างกันเลย
ไม่อืมไม่ต่างกัน
ประมาณนั้นแหละไม่ต่างกันเลยนะเขาบอกว่ามันเหมือนกันมีผลกระทบเหมือนกันแล้วก็มีการถ้าเกิดยิ่งเรามีเชื้อ
อืม
HIV เนี่ยเป็นโรคเอดส์เนี่ยยิ่งสูบบุหรี่ไปอีกโอ้โหทวีคูณเลยนะ
ยิ่งไปเลยใช่ไหมร่างกายเออโรคถามหานู่นนี่นั่นเยอะแยะสารพัดเลย
ร่างกายไม่ไหวจริงๆ ใช่แล้วนะคะและนอกจากนี้เนี่ยนะการสูบบุหรี่ยังเพิ่มความเสี่ยงและผลข้างเคียงระยะยาวต่อเชื้อ
เออ
HIV และการรักษาด้วยนะเขาบอกว่าโดยรวมไปถึงภาวะกระดูกกร่อนหรือกระดูกตายนั่นเองและ
อืม อืม
การรักษาเชื้อ HIV เนี่ยก็จะค่อยๆทำให้โรคหัวใจเนี่ยล้มเหลวตามมาด้วย
โอ้โหโหคือสารพัดภัยเลยทีเดียวสารพัดโรคเลยทีเดียวกับบุหรี่แค่บุหรี่ตัวเดียว
โอ้โห มาก ใช่แล้ว นะคะเขาบอกว่าหากคุณคือหนึ่งในผู้ที่อยากเลิกสูบบุหรี่นะต้องลองทำตามสิ่งที่น้ำจะบอก
อืมทำยังไงบ้างน้
ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อคิดจะเลิกเนี่ยก็ต้องใจแข็ง
ำอืม
อย่าสูบเลยแม้แต่บุหรี่ชนิดไหนก็ตามไม่ต้องสูบ่แม้แต่ลดละเลิกวันละตัวสองตัวก็ไม่ต้อง
ใช อืม
หยุดไปเลยนะ
หยุดไปเลยหักดิบ
แล้วก็ ต่อมาก็ต้องเขียนบันทึกว่าเนี่ย เราจะ เลิกบุหรี่เนี่ยเพราะอะไรเพราะลูกเพราะเมีย
อืมเพราะลูกเพราะเมียเพราะครอบครัว
เพราะอยากเป็นที่อยากตัวอย่างที่ดีแก่ลูกหรืออะไรก็ตามจดบันทึกไปเลยมันจะได้มีแรงใจ
อืม อืม
และต่อมาเขาบอกว่าให้รู้และตระหนักว่าการเลิกบุหรี่เนี่ยต้องใช้ความพยายาม
ใช่
ทุกคนเลยต้องใช้ความพยายามไม่ว่าใครก็ตาม
คือบางทีมันเหมือนแบบยาเสพติดชนิดหนึ่งไปแล้วไงแล้วแบบว่า
ใช่
ต้องสูบทุกวันอ่ะต้องกินทุกวันอ่ะแล้วบางทีต้องแบบว่าเอาชนะให้ได้อ่ะต้องพยายามไม่สูบให้ได้อ่ะ
ค่ะ และเขาบอกว่าครั้งหนึ่งของผู้ที่สูบบุหรี่เนี่ยเขาเลิกไม่ได้เพราะฉะนั้น เขาบอกว่าคุณก็ต้องยอมทำให้ได้มันจะเป็นข่าวดียิ่งกว่าอีกด้วยถ้าเกิดเราเลิกได้นะ
อืม
และสุดท้ายเขาบอกว่ามองหาความช่วยเหลือหากคุณต้องการอย่างเช่นสารที่บำบัดหรือ
อืม
โทรหาสายด่วนเพื่อแบบ
พูดคุยให้คำปรึกษาอืม
ปรึกษาพูดคุยอะไรอย่างนี้ นะมันก็สามารถช่วยได้แล้วเขาบอกว่าปัจจัยในการเลิกบุหรี่เนี่ยก็ต้องเตรียมความพร้อมนะมองหากำลังใจไม่ว่าแฟนเพื่อนครอบครัวหรืออะไรก็ตาม
ใช่ อืม อืม อ๋อเป็นกำลังใจให้สู้ๆต้องทำได้
เรียนรู้ทักษะนะแล้วก็พฤติกรรมใหม่ๆลองหายาทานเลิกบุหรี่ดูแล้วก็นอกจากนี้สุดท้ายเตรียมความพร้อมกับความล้มเหลว
อืม
และนอกจากนี้นะสารสกัดจากปีวันก็ยังช่วยได้อีกด้วยนะ
โอ้โห
ที่ช่วยบรรเทาอาการของโรคอันเนื่องมาจาก
การสูบบุหรี่
การเกิด การสูบบุหรี่นั่นเอง
อืม
อย่างเช่นสารสกัดจากเห็ดหลินจือที่ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งไม่ให้มีการแพร่กระจายหรือว่าป้องกันโรคเส้นเลือดอุดตันในสมองโรคหัวใจโดยลดความดันโลหิตและไขมันในเส้นเลือดนั่นเองหรือว่าช่วยสร้างระบบภูมิคุ้มกันนะคะและยังมีเบต้าคูแคนที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด
อืม อืม อืม
และยังมีอีกค่ะบ๊วยยังมีแอลกลูตาไทโอนนั่นเองที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ
อะไรคะน้ำ โอ้โห อืม
แล้วก็ช่วยป้องกันตับจากการถูกทำลายโดยบุหรี่นั่นเองโอ้โห
อือหือคือเรียกได้ว่า
นะ เยอะจริงๆช่วยได้หลายสิ่งอย่างจริงๆนอกจากช่วยเรื่องภายในและช่วยเรื่องของบุหรี่อย่างนี้ได้อีกด้วยนะ
สารพัด ประโยชน์เลยจาก B1 ใช่
ก็คุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะคะติดต่อตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้เลยนะคะแต่สำหรับช่วงหน้านี้ก็ยังมีสาระดีๆมาฝากกันอีกเช่นเค้ยนะคะต้องรอติดตามชมสักครู่ค่ะ
ใช่แล ว
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
ค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อค่ะกับช่วงที่2ของรายการนะคะช่วงนี้ก็ยังมีสาระดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ
อ่ะ ใช่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามบ้าง
ใช่แล้ว
เมื่อกี้เราพูดกันถึงเรื่องสุขภาพก็อยากให้คุณผู้ชมมีสุขภาพที่แข็งแรง
มาควบคู่กับความสวย
ความงามเออใช่บางคนบอกว่าแค่ฉันสุขภาพแข็งแรงก็พอแล้วแต่แบบคุณผู้ชมคะชีวิตนี้เกิดมาทั้งทีอ่ะเราก็แบบว่าใช่เราก็อยากสวยเผื่อชาติหน้าเกิดไปเป็นลูกแมวลูกหมาลูกหนู
นะ ต้องสวย ไม่จำเป็นต้องสวยแบบศัลยกรรมหรอกแต่สวยแบบสุขภาพดีสวยแบบดูดีสวยแบบคือสวยจากภายในด้วยอะไรด้วย
ใช่สวยแบบสุขภาพดี อื
มันจะดีกว่า
เราก็ไม่สวยแบบศัลยกรรมใช่ไหมน้ำแล้วสวยหรือยัง
อันนี้สวยแบบแม่ให้มา
ใช่สวยแบบแม่ให้มาเอ้ยแต่คนเราถ้าเกิดอะไรยังไงเนี่ยมันก็ดูกันที่จิตใจเนาะระยะยาวเออหน้าสวยอย่างเดียวแต่ทำอะไรไม่เป็นเลยนี่ก็ไม่ไหวแล้วนะ
<laughs> กล้าพูด <laughs> ใช่แล้ว นะคะ ก็แย่เหมือนกันนะ
ใช่ อ่ะนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปว่าเราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับเคล็ดลับความสวยความงามซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้
ค่ะ
เกี่ยวกับเคล็ดลับเมื่อคุณผู้ชมนั้นโดนแดดมานานๆหรือว่าผิวไหม้จากการโดนแดด
อืม ค่ะ
จะทำอย่างไรดีวันนี้เรามีเคล็ดลับมาบอก
อย่าง ทำงานเล่นกีฬา
ใช่
ออกกำลังกายหรือต่างๆนานาแสงแดดตอนเช้าก็ดำได้ตอน
เออ ใช่
ยิ่งตอนเย็นโอ้โหแดดยังแรงอยู่เลย5 โมงอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ถึงแม้ว่า ช่วงนี้จะเป็นฤดูฝนของเมืองไทยแต่แดดเป็นไงคะน้ำ
ร้อนจริงๆ สุดยอดยิ่งกว่าเขาเรียกอะไร
อืม
ยิ่งกว่ามรสุมอะ
ใช่คือแบบว่าที่พกร่มทุกวันนี้นะคะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่ากลัวฝนตกนะคะ
ไม่ใช่กลัวฝนไม่ใช่กลัวมรสุมอะไรกลัวมรสุมแดดไม่ใช่มรสุมฝน
กลัวแดด เออ กลัวแดดจริงๆคือแบบคือแค่ออกไปยืนกลางแดด
โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว
ออกไปยืนกลางแดดแป๊บนึงก็ดำแดดดำแล้วอะ
ใช่ไหม อยากจะเอาเสื้อฝนมาใส่กันแดดจัง
แต่ก็เข้าใจนะว่าประเทศไทยเนี่ยมันอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรเออมันก็เป็นธรรมดาที่แบบว่า
อืม
จะโดนแดดเยอะกว่าประเทศชาวบ้านเออมันก็คงให้ไปขาวเคิร์แบบเกาหลีอย่างนั้นก็ไม่ได
อากาศร้อน อันนี้ ไม่เข้าใจนะว่าที่นี่ประเทศไทยหรือว่าทะเลทรายซาร่า
้ ทะเลทรายซาฮารา ซาอุดิอาระเบียร้อนๆอะไรอย่างนั้นเลยหรือเปล่าเฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้นะคุณผู้ชมถึงมีผิวสองสีหรือผิวสีอย่างนี้ก็สวยได
เออ เนาะ เออ ก็สวยได้เอ
้ เอ๊ะพูดปลอบใจตัวเอง
อ
ปลอบใจตัวเองค่ะคือไม่มีใครมาชมแล้ว
สาว คือเราสาวผิวเข้มเหมือนกันแล้วก็แบบว่าเราก็สวยได้อืม
ก็สวยได้เออเฮ้ยผิวสีอย่างนี้นี่แบบว่าส่งออกโกอินเตอร์เลยนะจ๊ะ
สวยแบบคุมเข้ม ดี เมืองไหน
เออ เมืองไหน <laughs> อันนี้ยังไม่รู้เอ้ยแต่เขาบอกว่าฝรั่งเนี่ยชอบเออ
<laughs> กัมพูชา อืมอาจจะสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง
อาจจะสื่อสาร yes no โอเคแค่นี้พอแล้วนะเออ เอาละค่ะนั่นแหละคุณผู้ชมวันนี้นะคะก็คือจะพาคุณผู้ชมนั่นแหละไปพบกับเคล็ดลับความสวยหลังจากการโดนแดด
อ่ะ ค่ะ อืม
นั่นก็คือการบำรุงด้วยว่านหางจระเข้
อืมอันนี้ก็สารพัดสิ่งเหมือนกันนะ
ใช่
สมุนไพรเป็นอะไรที่ดีมากแล้วพอกหน้าก็ได้อืม
ใช้ได้ทุกอย่างเลย คือแบบว่าเคยไหมน้ำ
ดูแล
ที่แบบ โดน
ความร้อนโดนเตารีดใช่ไหม
ความร้อน โดนเตารีดสกอยโดนท่อไอเสียของรถมอไซค์
โดนท่อรถเออ
เออ เฮ้ยแต่อันนี้ฉันไม่ได้เป็นสกอยนะแต่ว่าฉันก็มีคือจำได้ว่าตอนเด็กๆอะค่ะคุณผู้ชมเด็กมากเลยนะแค่ตัวแบบแค่เนี้ยแล้วแบบไปวิ่งเล่นกับเพื่อนแล้วทีเนี้ยก็แบบว่าโดน
อืม
คือแบบอ้ายแม่อะไรอย่างนี้ใช่คือแบบ
ขาไปโดนโอ้ย ไหม้เร็วมากนะ
ไม่เร็วมากแล้วทีเนี้ย
แล้วแผลนานมากกว่าจะหาย
คือตอนเนี้ยยังเป็นแผลเป็นอยู่เลย
อืม
คือบางคนที่แบบดูอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยนี่มันสกอยปะวะเฮ้ยแต่จริงๆไม่นะคะคุณผู้ชมบางทีเราไม่ได้อยากจะไปโดนคือแบบมันเป็นอุบัติเหตุอะ
เออ มันโดนไหม มันมาเอง
แล้วเมื่อก่อนก็ไม่รู้หรอกว่าใช้ว่านหางจระเข้ได้นะ
อืม
คือแบบก็เอายาสีฟันนั่นแหละนะเห็นไหมแบบแถวบ้านอะ
เคยเป็นอยู่เคยทำ
คือเขาบอกว่าเฮ้ยไปเอายาสีฟันมาทาสิจริงๆแล้วคือเคยไปอ่านเขาบอกว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรยาสีฟันอะแค่แบบว่ามันแค่ทำให้เย็นลงอะจากที่ร้อนๆอะทำให้เย็นลงคือทางออกที่ดีที่สุดก็คือนั่นแหละค่ะถ้าเกิดว่าไม่ไปพบหมอหรือไม่ไปพบแพทย์อะไรเงี้ย
ใช้ว่านเนี่ยแหละอืม อืม ค่ะ
ก็ใช้ว่านหางจระเข้ก็ได้ที่ปลูกไว้ที่บ้าน
อืม ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นพืชสมุนไพรที่อยู่รอบรั้วบ้านเรา
อืม ค่ะ
เอาละค่ะมาดูกันดีกว่าว่าจะทำอย่างไรเมื่อผิวของคุณนั้นโดนแดด
โดนแดดอืม
เขาบอกว่าขั้นตอนแรกนะคะให้เตรียมว่านหางจระเข้ เครื่องปั่นส้อม